สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ฟาร์มกบธนวัฒน์นะครับซึ่งเป็นฟาร์มกบของผมนะครับได้ทำการเพาะกบนะครับเมื่อคืนนะครับซึ่งได้นำกบเพศผู้นะครับซึ่งเป็นกบเพศพ่อพันธุ์แล้วก็กบเพศเมียซึ่งเป็นกบแม่พันธุ์นะครับลงผสมในบ่อด้วยกันนะครับห้าสิบตัวนะครับห้าสิบคู่แล้วก็ ถึงรุ่งเช้านะครับกบก็จะมีการวางไข่ นะครับแล้วก็ทำการตักกบเพศผู้และกบเพศเมียนะครับซึ่งเป็นกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไปเก็บไว้ในบ่อเก็บพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ซึ่งเราจะเก็บกบพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์แยกออกคนละบ่อนะครับซึ่งฤดูการเพาะกบนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์จนถึงต้นพฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นการเพาะกบในต้นฤดูนะครับซึ่งหลังจากพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นการเพาะกบนอกฤดูซึ่งการเพาะกบต้นในฤดูกาลก็จะเป็นทำให้ลูกกบมันได้ลูกกบที่โตเร็วแข็งแรงนะครับ วันนี้พามาชมในส่วนของการ ฟักของไข่กบหลังจากที่แม่กบวางไข่แล้วนะครับซึ่งเป็นบ่อด้านข้างนะครับเวลาการเพาะกบเนี่ย ระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับลูกไข่กบก็จะทำการฟัก ออกมาเป็นลูกอ๊อดตัวเล็กๆนะครับซึ่งบ่อด้านข้างทำการเพาะนะครับเมื่อคืนเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมารับชมใกล้ๆตามมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือลักษณะของไข่กบที่ฟักแล้วนะครับผ่านระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะลูกอ๊อดตัวเล็กๆนะครับนี่ครับ เขาก็จะทำการ ฟักออกจาก ไข่นะครับซึ่งลักษณะของไข่กบก็จะเป็นลักษณะเหมือนเม็ดสาคูนะครับลักษณะนี้ก็คืออ่ามันก็จะลอยขึ้นมานะครับด้านบน นี่ครับ ซึ่งการเพาะ กบเนี่ยคือต้องใช้พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่ปลอดโรคแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็พร้อมไข่นะครับซึ่งไข่ที่ออกมานะครับระยะแรกๆเนี่ย เราต้อง เลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่พร้อมโดยดูที่ใต้ท้องกบนะครับเขาจะมีตุ่มสากนะครับลายๆนะครับถ้าได้กบไม่พร้อมเขาไข่ออกมาก็จะเป็นไข่อ่อนซึ่งไข่กบที่อ่อนเนี่ยมันจะไม่ฟักนะครับลักษณะของ การฟักของไข่กบก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่น เพาะไปแล้วนะครับ อุณหภูมิมีผลต่อการฟักถ้าอากาศร้อนนะครับอากาศร้อนหรือมีแสงแดดนะครับอัตราการฟักของไข่กบจะดีมากอย่างเช่นอย่างเช่นที่เห็นนี่คือคือลักษณะของ ไข่กบที่ที่ฟักแล้วนะครับก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้บางตัวก็จะจมด้านล่างยังไม่กระดิกตัวนะครับ เนี่ยครับ ก็จะฟักออกมาไข่ที่ไม่ฟักลูกอ๊อดก็จะทำการกิน กินไข่นะครับนี่ครับลักษณะ ปัจจัยต่อมานะครับ ค่า พี เอช ของ ของน้ำก็สำคัญนะครับถ้า มันกระด้างมากน้ำกระด้างมากหรือ น้ำที่ มีความเป็นเป็นด่างสูงนะครับมี เป็นน้ำกระด้างไข่ก็จะไม่ค่อยฟักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนอกจากนี้ก็จะมีเกี่ยวกับโรคนะครับแบคทีเรีย ที่มากับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีผลต่ออัตราการฟักของไข่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าแบคทีเรียก็จะไปยับยั้งการการเจริญเติบโตของไข่นะครับทำให้ไข่ไม่ฟักหรือฟักออกแล้วมามาก็รอดไม่รอดตายยกบ่อนะครับติดเชื้อแบคทีเรีย หรือการใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มา เป็นเลือดชิดนะครับก็คือ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มาเป็น เป็นพ่อกับแม่ที่ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงของโครโมโซมนะครับ เนี่ยครับมันก็ทำให้ อัตราการฟักไม่ฟักเหมือนกันนะครับฉะนั้นการใช้แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์ก็ควรเป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่มาจากต่างพ่อพันธุ์ต่างพ่อต่างแม่กันนะครับก็จะทำให้ได้ไข่กบที่ฟักออกมาเป็นตัวนี่คือลักษณะของไข่กบที่ฟักแล้วนะครับ อันนี้ก็คือระยะเวลาผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังระยะขนาดนี้นะครับเราจะไม่ทำการเปลี่ยนน้ำ คือคือ น้ำที่ให้นะครับก็อยู่ประมาณสิบเซน สิบเซนนะครับแล้วก็เราจะไม่จับ อ่าไม่จับอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่เติมน้ำไม่ไปโดนนะครับเพราะว่าระยะนี้ค่อนข้างอ่อนแอมากนะครับอ่อนแอมากการเติมน้ำจะทำให้น้ำมัน หมุน มันหมุนนะครับก็จะทำให้ลูกอ๊อดตายทั้งบ่อฉะนั้นเวลาการเพาะกบเราต้องเติมน้ำให้ได้ระดับพอดีก่อนที่จะ อ่าปล่อยไว้ให้ไข่ฟักนะครับ ฉะนั้นหลังจากตอนเช้ามาจับแม่กบออกประมาณ สิบสองนาฬิกาไม่ควรจะไปจับแตะต้อง ไข่กบเพราะว่าระยะนี้พัฒนาการของไข่กบกำลังเจริญนะครับ เจริญเป็นตัวอ่อนนะครับถ้าไปจับไปโดนและมันจะทำให้เขาฝ่อแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ อันนี้คือปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ลูกอ๊อดเสียชีวิตก็คือ อย่าไปโดนมันนะครับอย่าไปเติมน้ำนะครับ แล้วก็อาหารที่ให้วันที่หนึ่งยังไม่ต้องให้วันที่สองยังไม่ต้องให้นะครับเราจะมาให้วันที่สามนะครับวันที่สามเราจะใช้เป็นอาหารบด ก็คือเป็นอาหารลูกอ๊อดโดยตรง บดผสมกับไข่แดงต้มก็ได้นะครับแล้วก็ โรยลงไปในบ่อไม่ต้องโรยเยอะนะครับเพราะว่าการโรยเยอะจะทำให้น้ำเสียแล้วก็น้ำเน่าแล้วก็ทำให้ลูกอ๊อดตายยกบ่อได้เหมือนกันอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับในการเลี้ยงเพาะอนุบาลลูกอ๊อดนะครับซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ที่คนอนุบาลลูกอ๊อดที่ไม่ค่อยเก่งก็คือ ทำผิดวิธีก็คือทำให้ลูกอ๊อดเนี่ยตายยกบ่อนะครับซึ่งเป็นการสูญเสียมากซึ่งบ่อหนึ่งเนี่ยสามารถแยกลูกอ๊อดได้ สองหมื่นถึงสามหมื่น ตัวเลยทีเดียวบ่อที่ผมเลี้ยงนะครับก็คือบ่อประมาณ สี่จุดห้า เมตรนะครับความยาว นะครับความกว้างสามเมตรอันนี้ก็คือลักษณะบ่อที่ที่ที่ทำการเตรียมนะครับหลังจากนี้ผ่านไประยะเวลาประมาณเจ็ดวันหลังจากให้อาหารแล้วก็ลูกอ๊อดโตเราก็จะทำการ ย้ายอนุบาลลูกอ๊อดไปอีกบ่อหนึ่งเพื่อทำการให้ลูกอ๊อดแข็งแรงขึ้น เพื่อไม่ให้ลูกอ๊อดอยู่อย่างการหนาแน่น เราจะทำการเปลี่ยนน้ำได้ในระยะเวลาวันที่เจ็ดได้นะครับ ก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ อุณหภูมิสำคัญมากเวลาการเปลี่ยนน้ำก็ไม่ควรที่จะเปลี่ยนในช่วงเวลากลางวันเพราะอากาศมันร้อนแล้วเราเติมน้ำเกิดจะทำให้ลูกอ๊อดน็อกน้ำแล้วก็เสียชีวิต การเปลี่ยนน้ำที่ดีที่สุดก็คือเปลี่ยนช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ เป็นข้อแนะนำดีๆ วันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชม มารับเกร็ดสาระดีๆในเรื่องของการเพาะอนุบาลลูกอ๊อดในระยะ หนึ่งถึงสอง วันแรกนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ